สวัสดีค่ำคืนวันเสาร์แอดโผล่มาดึกๆเที่ยงคืนกว่านอนไม่หลับ เห็นเขาเล่น God of War และอิจฉาอยากจะเล่นบ้าง เราจะมาเก็บ <laughs> ตราประทับนะฮะ ดูก่อน นี่แอดมามีแค่สามอันนะครับ แอดจะมาหาเก็บอันที่สี่นะครับ ตราประทับมาริกานั่นเองนะฮะ เราอยู่ที่นี่นะครับ แดนเทพรัตติกาลนะฮะ นี่ โนครอนอะไรแถวๆนี้แหละครับ เราจะต้องเดินทางมาบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ลัดมาตรงนี้นะครับ มีศพด้วยฮะ แล้วก็ลงไปแอดเพิ่งตาย บริเวณนี้นะครับ มีน้ำตกอยู่ก็จะมีตราประทับอยู่ที่นี่นะครับ เอาเลย แถวนี้เพลงจะเพาะนะฮะ เลี้ยวขวานะครับ ตรงมาเรื่อยๆ ฝูงสัตว์เยอะแยะ พวกนี้รักสัตว์เนาะ แล้วก็ลงมาบริเวณนี้ เดี๋ยวเปิดไฟให้นิดหนึ่งนะครับ ลงมาบริเวณนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ เมืองนี้แบบว่ามีความเสียวสุดๆเลยอะ <laughs> นี่เนี่ยเตะนกแม่งเลย แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมานะฮะ เอ้ย ลงมาแบบเสียวๆ เอ้ย ลงมาตรงนี้นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ โอ้ย เป็นไงเล่า สุดยอด วัเสียว สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฆ่า Dragon Skin นะฮะ หรือว่ามังกรปลอมบริเวณนี้ก็เตรียมตัวด้วยนะครับ ขออนุญาตเก็บศพนะฮะ <laughs> เราจะต้องลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับ ฟึบ เอ้ย เจ็บนะฮะ เราจะเจ็บนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้เป็นอันสวัสดิภาพแล้วนะครับ <laughs> เมืองที่นี่แม่งโคตรสวยเลยนะ เอาละ เราจะลงไปเรื่อยๆนะฮะ เตรียมพร้อมต่อสู้กับ Dragon Skin นะครับ <laughs> แต่เผอิญแอดฆ่าแม่งตายหมดแล้ว พิกัดตรงนั้นไม่ใช่นะครับ โอ้ยมีศพให้เก็บด้วย เราจะต้องเดินไปตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราจะต้องต่อสู้กับ skin นะครับ dragon ปลอม และแอดฆ่าเรียบร้อยนะฮะ ฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้า บริเวณน้ำตกตรงนี้นะครับ จะมีของให้เก็บนะครับ นั่นคือแฟงตาประทับมาริก้า มาริก้า เรามาดูมาริก้ากันนะฮะ ตาประทับมาริก้า ดวงตราสลักรูนแห่งเอลเดนว่ากันว่าเป็นตราของราชินีมาริกา สภาพจิตใจความฉลาดพลังพิศวง แต่จะได้รับความเสียหายมากขึ้นนะครับ เรียกว่าเพิ่มสภาพจิตใจความฉลาดความพิศวงนะฮะ แต่ความเสียหายได้รับมากขึ้น ตราประทับคือหลักฐานว่าเทพได้เลือกบุคคลหนึ่ง และมอบหมายภารกิจตลอดชีพให้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะมาเทียบกันดูนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นตาใหญ่ เดี๋ยวผมจะเทียบตานี้นะครับ ตรานี้ที่ผมใส่อยู่นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเราเปลี่ยนปุ๊บนะฮะ ความฉลาดความศรัทธาและพิศวงจะเพิ่มขึ้นนะครับ เอฟ พี จะเพิ่มขึ้นมาทันทีเพราะว่าฉลาดขึ้น แต่เดิมๆก็มีแค่ เจ็ดสิบ นะครับ เพิ่มมา สาม หน่วยนะฮะ เรียกว่า หก เวลแล้วกันนะครับ ไม่ใช่สิ เก้า เวลนะฮะ เพราะว่าสภาพจิตใจนะครับ ฉลาดศรัทธาพิศวงนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเป็นตราใหญ่อันนี้ก็ผู้พองมาริกานะฮะ เห็นไหม เอฟ พี เพิ่มขึ้นอื้อเลย เพิ่มมาอีกสองหน่วยนะครับ นี่ เรียกว่า สาม สาม ห้า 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 เลยนะฮะ นี่เพิ่มมันห้าหน่วยเลยนะครับ นี่ อันนี้สำหรับสายฉลาดศรัทธาพิศวงนะฮะ ก็ต้องใช้ตราประทับผู้พองมาริกานะ ส่วนสายตีก็จะใช้นี่ฮะ ตราประทับผู้พองราดากอนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้เก็บของเท่านี้แอดไลค์เก็บ <laughs> ราตรีสวัสดิ์หรือยังวันเสาร์ <laughs> เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ